เสียงจากห้องเช่าชั้นห้า กานดาเป็นนักศึกษาจบใหม่ และความฝันของเด็กจบใหม่ก็คือ อยากมีหน้าที่การงานดีๆทำ เธอจึงมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร เนื่องจากครอบครัวของกานดาไม่ได้มีฐานะร่ำรวย เธอจึงเลือกเช่าหอพักราคาถูกๆ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวสุดสยองของกานดา
หามาตั้งนาน สุดท้ายก็เจอหอพักราคาประหยัดแล้ว
เธอไม่รอช้า รีบไปติดต่อขอเช่าทันที เจ้าของหอพักพาเธอเดินขึ้นไปชั้นห้า ซึ่งบรรยากาศชั้นนี้เงียบสงัดกว่าทุกชั้น จนกานดาอดสงสัยไม่ได้
พี่คะ ชั้นเนี้ยมีคนอยู่เยอะไหมคะ
ว่างทั้งชั้นเลยน้อง
กานดาไม่ได้ติดใจอะไรมากนัก เพราะคิดว่าหอพักแห่งนี้ไม่มีลิฟต์ การเดินขึ้นลงบันไดถึงห้าชั้นก็เหนื่อยพอสมควร เพราะเหตุนี้หรือเปล่าถึงไม่มีใครอยากพักอยู่ชั้นห้า คิดแล้วก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่มีใครมาวุ่นวายกับเธอ
ห้องนี้เป็นไงน้อง ชอบหรือเปล่า
ชอบมากเลยค่ะพี่
กานดาเธอชอบห้องนี้มาก แม้ว่าหอพักแห่งนี้จะสร้างมาได้เกือบสิบปีแล้ว แต่สภาพห้องยังใหม่และสะอาด เหมือนแทบไม่เคยมีคนมาอยู่
พี่คะ หนูจองห้องนี้ค่ะ หนูพร้อมเข้าอยู่วันนี้เลย
ก่อนเข้าอยู่จ่ายแค่ค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือน เป็นเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท
แล้วค่าประกันห้องล่ะคะพี่ หนูต้องจ่ายไหม ปกติที่อื่นเขาจ่ายกันนี่นา
ไม่เป็นไรหรอกน้อง แค่อยู่ให้ถึงเดือน พี่ก็ดีใจแล้ว
ถึงแน่นอนค่ะพี่ หนูคงหาหอพักในกรุงเทพราคาถูกแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว
กานดาทำความสะอาดห้องและจัดของเข้าตู้ และเธอก็เผลอหลับไป จนเวลาล่วงเลยไปถึงตอนค่ำ กานดาสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู เธอเหลือบมองนาฬิกา
ตีหนึ่งแล้ว ใครมาเคาะห้องเราเนี่ย
เธอเปิดประตูออกไปดู ปรากฏว่าไม่พบใคร ด้วยความง่วง เธอจึงกลับมาหลับต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น กานดารีบมุ่งหน้าไปหาเจ้าของหอพัก เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พี่คะ เมื่อคืนนี้พี่ได้มาเคาะห้องหนูหรือเปล่าคะ
เจ้าของหอยิ้มแปลกๆ และรีบเปลี่ยนเรื่องสนทนา
เปล่านี่ แล้วนี่น้องจะไปไหนแต่เช้าเหรอ
ไปสมัครงานค่ะพี่
งั้นก็รีบไปเถอะ ขอให้โชคดีนะ
เมื่อทำธุระข้างนอกเสร็จ ตกเย็น กานดาก็กลับหอพัก ระหว่างทางเดินเข้าห้อง เธอได้ยินเสียงฝีเท้า เหมือนมีคนกำลังเดินตาม เมื่อเธอหันกลับไปดู ปรากฏว่าไม่พบใคร เธอจึงรีบเข้าไปในห้องพักอย่างรวดเร็ว เมื่อกานดาเข้ามาในห้องได้สักพัก เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น
ใครมาเคาะประตูห้องเราอีกแล้วเนี่ย
กานดาสองจิตสองใจว่าจะเปิดประตูดีไหม เสียงเคาะประตูก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เธอจึงตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ด้านนอก กานดากระวนกระวายใจเป็นอย่างมาก ใครกันนะที่กำลังแกล้งเธอ วันนี้เธอจึงเข้านอนเร็ว เพราะไม่อยากคิดมาก เมื่อหลับตาไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงเคลื่อนโต๊ะเก้าอี้ดังมาจากข้างห้อง เสียงนั้นทำให้เธอนอนไม่หลับ กานดาจึงเปิดเพลงฟังเพื่อกลบเสียงนั่น เกือบหนึ่งชั่วโมงผ่านไป เสียงเคลื่อนโต๊ะเก้าอี้ก็ยังดังไม่หยุด กานดาพยายามจะไม่สนใจ แต่เสียงนั่นมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ กานดาทนไม่ไหวแล้ว เธอจึงเปิดประตูออกไปเพื่อดูว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น แต่ปรากฏว่าเสียงที่เธอได้ยินกลับเงียบลง เธอจึงปิดประตูและกลับเข้าห้อง เสียงเคลื่อนโต๊ะเก้าอี้ได้ดังขึ้นอีกครั้ง กานดาเริ่มรู้ตัวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ปกติ เธอรวบรวมความกล้าและเปิดประตูห้องออกไปอีกครั้ง ปรากฏว่าเสียงเคลื่อนโต๊ะเก้าอี้ก็เงียบลงเช่นเดิม แต่พอเธอกลับเข้ามาในห้อง เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก กานดานอนไม่หลับทั้งคืน เพราะต้องอดทนกับเสียงที่ดังมาจากข้างห้อง จนวันรุ่งขึ้น เธอไปหาเจ้าของหอพัก
พี่คะ เมื่อคืนหนูได้ยินเสียงเคลื่อนโต๊ะเก้าอี้ดังมาจากข้างห้องทั้งคืนเลย เมื่อหนูเปิดประตูออกไปดูเสียงก็เงียบลง
เจ้าของหอพักจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้กานดาฟัง เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว หอพักแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองมาก หลังจากสร้างเสร็จก็มีคนมาพักเต็มทุกชั้น อยู่มาวันหนึ่ง มีผู้หญิงที่พักอยู่ชั้นห้า เธอเครียดมาก เพราะมีปัญหาเรื่องการเงิน จึงเอาโต๊ะเก้าอี้มาวางต่อกัน แล้วปีนขึ้นไป ใช้เชือกผูกกับพัดลมติดเพดาน แล้วแขวนคอตาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วิญญาณของเธอเฮี้ยนมาก หลอกหลอนคนที่เช่าห้องอยู่ชั้นห้า บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงเคาะประตู บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงเคลื่อนโต๊ะเก้าอี้ บางคนถึงกับได้ยินเสียงร้องไห้ หนักสุดคือเจอตัวเป็นๆ ผู้คนที่พักอยู่ชั้นห้าต่างพากันหวาดกลัว จึงย้ายออกทั้งหมด และเมื่อมีคนมาเช่าใหม่ ก็จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ แต่ละคนพักอยู่ได้แค่สองสามวันก็ย้ายออก นี่แหละเป็นสาเหตุที่ห้องพักชั้นห้าแทบไม่มีคนมาเช่าอยู่ ต่อให้ลดค่าเช่าถูกแค่ไหนก็ตาม กานดาขวัญเสียกับสิ่งที่ได้ยิน เธอไม่สามารถอยู่หอพักแห่งนี้ได้อีกต่อไป เธอจึงตัดสินใจเก็บของกลับบ้านที่ต่างจังหวัด และให้พ่อกับแม่พาไปรดน้ำมนต์